สวัสดีครับทุกคน ผมทิดคอกซิ่งแดนสยามฮะผมจะพาทุกคนไปร้านนวด <laughs> ผมได้สัญญากับทุกคนไว้ว่าคลิป ที่แล้ว EP 4มันถึง ถ้ามันถึง 5,000 ไลค์ผมจะพาทุกคนไปร้านนวด ก็เนี่ยถึงแล้ว ผมก็จะทำตามสัญญาก่อนอื่นเลยผมขอขอบคุณ นี่ครับผม ชุดหูฟัง นี่ครับชุดหูฟัง สามารถสั่งได้เลยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เราเจอกันที่ตลาดนะทุกคนและอีกหนึ่งอย่างผมกำลังจะไปใส่ฮะ กำลังไปใส่ปั๊มหน้า หนึ่งคู่ ปั๊มหน้าจาก พี่คนนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูปั๊มหน้า นี่ครับใครสนใจก็ติดต่อได้เลยครับปั๊มหน้า จาน และปั๊ม และส่วนรถผมนี่ก็ นี่ครับไปทำสีได้ประมาณ 5-6 เดือนแล้วสีก็จะเป็นสีเขียวจากทางอูปอเขาจัดให้ครับผมก็ไม่รู้เรียกสีเขียวอะไร แต่สวยอะ โดนแดดโหอย่างแจ่มแล้วนี่ครับคอกนี้ก็จะเป็นของช่างสอนนะฮะ ช่างสอนนครธม ส่วนช่วงล่าง จะเป็น ช่างใหญ่พอลอยครับ ดูข้อ15นะครับแต่ว่าช่าง ใหญ่เขา ตัดย่นเพลาเข้าไปสวยครับ ไม่ล้นครับ พอดีเลย ไงเรียบร้อยครับผมประมาณนี้ แล้วเจอกันที่ตลาดนะทุกคน ผมจะไปร้านนวดแล้ว แล้วไปเจอกันที่ตลาดว่าผมจะไปร้านไหน
ใส่ขาปุ๊บก็เอาหมอนใส่แขนกอดอันนี้โอเค
ไล่มันชอบหลุดด้วยตอนเนี้ย
ทำไมมันหลุดอ่ะ มันเข้าเองใช่ไหมเวลานั้นอ่ะ
ใช่ครับผมก็คืนมันเข้ามันก็หาย
อืม
ทำอะไรนะทำ ยูทูบเบอร์เหรอคะ ฮะ
<laughs> ฝากติดตามไหมนะ มีช่องอยู่ เนี่ยให้ดู
ป้าติดตามไหมล่ะ
พี่เล่นโซเชียลตลอดเลย
ให้ป้าติดตามหน่อย
ป้าเล่นโซเชียลตลอดเลย
นี่ให้ดูนี่
พี่ก็พอมั้งแก่เกินไปป้า
นี่
มีช่วยสังคมไหม มีช่วยสังคมไหม
ชื่ออะไรชื่อเพจชื่ออะไรชื่ออะไร
ทิศคอกซิ่ง
ที่คอกซิ่ง โอ้ขายผักโอ้โอเค ที่คอกซิ่ง
เขาไปติดตามเขาด้วยแหละถามเขาน่ะ <coughs> ยูทูบเบอร์
ฝั่งนี้ที่มันหลุด เวลาเราเอี้ยวแรงๆปุ๊บมันก็หลุด
หลุดออกเลย
ใช่ครับ
เนี่ยเป็นมนุษย์สัตว์ประหลาดหรือว่ามนุษย์อะไรมนุษย์กระดูกเปล่าเอาเข้าเองได้เนี่ย เก่งมากเลยนะเนี่ย
เตะบอลวิ่งวิ่งไปก็หลุด แล้วก็นั่งเอาเข้าคนเดียว ไม่กล้าไปหาหมอ
แต่รุ่นนี้มันไปหาหมอไม่ได้แล้วถ้าเข้าเองได้นี่
เมื่อก่อนที่นี่เขาอยู่ใต้บิ๊กซีเก่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนไปนวดที่นู่น สเสร็จเรียบร้อยนี่ครับร้านนวด ตลาดซีมุมเมืองนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วผมเดินไปเอารถก่อน อยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะ EP ต่อไปผมจะทำอะไรให้ทุกคนคอมเมนต์มาเลยว่าอยากให้ผมทำอะไรให้ดู แล้วผมจะไปถ่ายให้ดูทุกที่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ